สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ สารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมทั้งพี่น้องที่จุดประกาศแสงสันติภาพวังยาวจังหวัดเพชรบูรณ์ และรวมทั้งพี่น้องที่รับฟังอยู่ขณะนี้ทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้ตรงกับวันที่ สอง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในเช้าวันนี้ผมอยากจะนำพี่น้องที่เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าด้วยกัน ผ่านพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ สิบห้า ถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นบทที่เราได้ศึกษามา สอง วันก่อนหน้านี้แล้ว แต่วันนี้เราจะมาศึกษาในหัวข้อที่ชื่อว่า จงทำตัวเป็นคนที่น่ารัก เราจะทำตัวเป็นคนที่น่ารักในอย่างไรนั้น เรามาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ คนเกียจคร้านฝังมือของตนในชาม เขาเหนื่อยที่จะเอามือกลับมาที่ปากของตน คนเกียจคร้านเห็นว่าตัวเองมีปัญญากว่าคนเจ็ดคนที่ตอบโต้ได้อย่างหลักแหลม คนที่ผ่านไปยุ่งเรื่องทะเลาะวิวาทซึ่งไม่ใช่เรื่องของตน ก็เหมือนคนดึงหูสุนัข คนบ้าขว้างดุ้นไฟ ลูกธนูและความตายฉันใด คนที่ล่อลวงเพื่อนบ้านของตนและกล่าวว่าข้าล้อเล่นก็ฉันนั้น เพราะขาดฟืนไฟก็ดับ และที่ไหนไม่มีคนซุบซิบนินทา การทะเลาะวิวาทก็หยุดไป ถ่านเป็นเชื้อเพลิง และฟืนเป็นเชื้อไฟฉันใด คนที่ชอบทะเลาะก็เป็นเหตุให้การวิวาทลุกลามฉันนั้น ผมเชื่อว่าพี่น้องแต่ละคนในชีวิตประจำวันนั้นก็ได้พบคนอยู่จำนวนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานก็ดี หรือว่าคนในเพื่อนฝูงที่เราเจอเจอก็ดี หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวเราเองก็ดี เราพบว่าหลายคนนั้นน่ารักครับ แปลว่าเราอยากจะเข้าไปคบหาเขาเวลาคุยพบปะกับเขาแล้วเรารู้สึกสบายใจ อยากเข้าคบหาเขา แต่ก็มีบางคนที่เราไม่อยากจะเดินเข้าไปใกล้ เพราะว่าเข้าไปแล้วเมื่อไหร่เรารู้สึกใจว้าวุ่นไม่อยากจะคุยด้วย วันนี้ข้อพระคัมภีร์ก็ได้พูดถึงบุคคลอยู่สามประเภทด้วยกันที่เราไม่ควรที่จะเข้าไปคบหาเพราะอะไรครับ เพราะว่าเป็นบุคคลที่ไม่น่ารัก เป็นบุคคลที่เมื่อเราเข้าไปคบหาแล้วนั้น เราจะพลอยเสียหายตามไปด้วย เรามาดูว่าพระคัมภีร์วันนี้ได้พูดถึงบุคคลสามประเภทที่เราไม่ควรคบหานั้นมีอะไรบ้าง ประเภทที่หนึ่งก็คือคนเกียจคร้านหรือคนขี้เกียจครับ ซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่ สิบห้า ถึงข้อที่ สิบหก เขาบรรยายได้เห็นภาพด้วยดีอย่างนี้นะครับ ในข้อ สิบห้า เขียนงี้ว่า คนเกลียดคร้านฝังมือของตนในชาม เขาเหนื่อยที่จะเอามือกลับมาที่ปากของตน และข้อ สิบหก เขียนต่อว่า คนเกลียดค้านเห็นว่าว่าตัวเองมีปัญญากว่าคนเจ็ดคนที่ตอบได้อย่างหลักแหลม ในพระคัมภีร์ได้บรรยายนะครับว่าคนขี้เกียจนะเขาขี้เกียจขนาดไหนครับ เขาขี้เกียจจนกระทั่งเขาขี้เกียจที่จะเอามือตักข้าวแล้วใส่ปากของตัวเองนะจะต้องรอคนมาป้อนข้าวใส่ปากของตัวเอง เขาเรียกว่าขี้เกียจปานนั้น และมากยิ่งกว่านั้น เขากลับนึกว่าตัวเขาเองเก่ง คนอื่นต้องฟังเขาไม่ใช่เขาไปฟังคนอื่น คนอื่นพูด ตักเตือนแนะนำอะไรนะครับ เขาก็บอกว่า อืม ไม่ถูกต้อง ตัวเขาเองอะถูก นี่คือลักษณะของคนที่ขี้เกียจครับ ซึ่งคนที่ขี้เกียจแบบนี้นั้นเป็นโรคระบาดชนิดหนึ่ง อาจารย์อยากจะบอกนะครับว่าเราไม่ควรจะเข้าใกล้ เพราะเมื่อไหร่เราเข้าใกล้แล้วนะ ความขี้เกียจของคนคนหนึ่งจะระบาดมาถึงเราได้ มีคำพูดคำหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า เราอย่าทำตัวเป็นคนนาโต้ นาโต้ก็คือ N A T O แปลว่าอะไรครับ แปลว่า no action talk only ปัจจุบันเรามีคนในสังคมจำนวนมากนะครับ พูดอย่างเดียวครับ แต่ no action ดังนั้นเราอย่าเป็นคนนาโต้ก็คืออย่าเป็นคนที่พูดอย่างเดียว แต่ไม่กระทำอะไรเลย แบบนี้ไม่เกิดผลดีแน่นอน นี่คือบุคคลประเภทแรกที่เราไม่ควรคบหาก็คือคนเกียจคร้าน หรือคนที่ขี้เกียจ อย่าลืมนะครับ ความขี้เกียจเป็นโรคระบาดชนิดหนึ่งนะ ถ้าเราเข้าไปใกล้แล้วในที่สุดเราจะติดโรคระบาดตัวนี้ด้วยนะครับ นี่คือประการแรก ประการที่สอง คนประเภทไหนครับที่เราไม่ควรจะเข้าใกล้หรือคบหา ก็คือคนที่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นที่ไม่เป็นเรื่อง คนที่ชอบยุ่งเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง อยู่ในข้อที่ สิบเจ็ด ถึงข้อที่ สิบเก้า เขียนดังนี้ครับว่า คนที่ผ่านไปยุ่งเรื่องทะเลาะวิวาทซึ่งไม่ใช่เรื่องของตน ก็เหมือนคนที่ดึงหูสุนัข ฟังใหม่นะครับ เขาบอกว่าคนที่ชอบผ่านไปยุ่งเรื่องทะเลาะวิวาทซึ่งไม่ใช่เรื่องของตน ก็เหมือนคนดึงหูสุนัข พระคัมภีร์บรรยายดีนะครับ ผมถามพี่น้องนิดหนึ่ง เวลาหมากำลังกัดกัน นะ และถ้าเราต้องการเข้าไปห้าม เราไปดึงหูของสุนัข เราคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ แน่นอน นะหมาก็จะหันกลับมาแหวงกัดที่มือของเรา ซึ่งทำให้เราซึ่งเข้าไปยุ่งในจังหวะที่ไม่ถูกต้องในจังหวะที่ไม่เหมาะสม แล้วแล้วก็ปรากฏว่าทำให้เรื่องไม่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องของ สองคนทะเลาะกันหรือหมาสองตัวกัดกัน ปรากฏว่าเราที่คิดว่าเออจะเข้าไปห้ามทับนั้นปรากฏว่าเราถูกกัดด้วยอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น พระคัมภีร์ถึงบอกว่าอย่าเป็นคนที่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นที่ไม่เป็นเรื่องครับ ผมอยากจะบอกว่าหลายครั้งหลายคราวนะครับนะสิ่งสำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าหน้าที่เราคือ เราต้องทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก และจากเรื่องเล็กให้กลายเป็นอะไรครับไม่มีเรื่อง นี่คือสิ่งที่ลูกของพระเจ้าควรทำครับอย่าทำตรงกันข้ามอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่หรือจากที่ไม่มีอะไรทำจนเป็นเรื่อง นี่เป็นสิ่งที่ลูกของพระเจ้าไม่ควรทำอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ถึงบอกว่าเราอย่าเป็นคนที่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นที่ไม่เป็นเรื่อง แต่เราควรจะทำเรื่องอะไรครับเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กและทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นไม่มีเรื่องครับ นี่คือสิ่งที่เรา เป็นบทบาทของลูกของพระเจ้าที่ควรจะมีครับ ส่วน บุคคลแบบที่สามนะครับที่เราไม่ควรเข้าไปยุ่งนั้นคืออะไรครับคือคนที่ชอบซุบซิบนินทา ปรากฏอยู่ในข้อพระคัมภีร์ข้อที่ยี่สิบถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด เขียนดีดังนี้ว่า เพราะขาดฟืนไฟก็ดับ และที่ไหนไม่มีคนซุบซิบนินทาการทะเลาะวิวาทก็หยุดไป ถ่านเป็นเชื้อเพลิงและฟืนเป็นเชื้อไฟฉันใด คนที่ชอบทะเลาะก็เป็นเหตุให้การวิวาทลุกลามฉันนั้น คนที่ชอบซุบซิบนินทาเอาเรื่องของคนนี้ไปบอกคนโน้นเอาเรื่องของคนโน้นไปบอกคนนั้นพระคัมภีร์เปรียบเสมือนกับเป็นการที่เราใส่ฟืนนะแล้วก็เติมไฟ นะทำให้โหม นะให้มันหนักยิ่งขึ้น พระคัมภีร์บอกครับบอกว่า เพราะขาดฟืนไฟก็ดับ และที่ไหนไม่มีคนซุบซิบนินทาการทะเลาะวิวาทก็หยุดไป หลายครั้งหลายคราวนะครับในยุคปัจจุบันซึ่งเป็นยุคที่เรามีการใช้โซเชียลมีเดียอย่างแพร่หลาย หลายครั้งเราก็จะพบคำที่บอกว่าแหล่งข่าวกล่าวว่า หรือบางทีก็จะมีคำว่า นะเราได้ยินมีคนพูดดังนี้ว่า นี่คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง อย่าพึ่งว่าเมื่อเราได้ยินนะมีแหล่งข่าวกล่าวว่า หรือเราเห็นว่าเออมีใครที่พูดอะไรมาปุ๊บ เราก็รีบเอาข่าวนี้ไปบอกคนโน้นว่าเออเออเออเมื่อตะกี้นี่นะ ฉันได้ยินมาเป็นอย่างนั้น โดยที่ไม่มีการกลั่นกรองเลยว่า เรื่องที่เราฟังมานั้น มีความถูกต้องแม่นยำมากสักเท่าไหร่ ยิ่งโซเชียลมีเดียปัจจุบันนั้นนะยิ่งสื่อสารได้เร็วขนาดไหน เรายิ่งต้องระมัดระวังในการที่จะซุบซิบนินทาเอาเรื่องนี้ไปบอกเรื่องนั้น และหลายๆครั้งเราก็พบว่านะความหวังดีของเราจะกลายเป็นความหวังร้ายของคนอื่นก็เป็นได้ ผมเข้าใจครับ หลายคนมีความหวังดี เมื่อเห็นโพสต์ดีๆ เขาก็อยากจะโพสต์ต่อ หรือเมื่อมีใครเตือนภัยอะไรมา เขาก็อยากจะเตือนภัยต่อคนอื่น เป็นความตั้งใจดี เป็นความหวังดีครับ แต่สิ่งหนึ่ง ผมอยากจะแนะนำพี่น้องก่อนที่ท่านจะแชร์ข้อความ หรือท่านจะส่งต่อข้อความอะไรก็แล้วแต่ หรือเนื้อหาใดๆก็แล้วแต่ ขอให้ท่านมั่นใจว่าสิ่งที่ท่านจะส่งต่อหรือแชร์ต่อนั้น เป็นข้อความหรือเนื้อหาที่ถูกต้องครบถ้วนหรือยัง ถ้าตัวเราเองยังไม่มั่นใจ ผมมีข้อแนะนำครับ เมื่อไหร่ก็ตาม เนื้อหาข้อความใดที่เราไม่มั่นใจ เราอย่าแชร์หรือเราอย่าส่งต่อ เพราะอย่าลืมครับ เมื่อไหร่ที่เราแชร์หรือเราส่งต่อ แปลว่าเราต้องยังไงครับ เราต้องเป็นคนรับผิดชอบต่อสิ่งที่เรากระทำนั้นจริงไหมนะ เพราะฉะนั้นนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะอย่าทำก็คืออย่าเป็นคนที่ชอบซุบซิบนินทา ผมอยากจะบอกงี้ครับว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เราอย่าเป็นคนที่ฟังความข้างเดียว เมื่อเราได้ยินข่าวใดข่าวหนึ่งมาแล้วนะครับ เราจะต้องฟังอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาจะอธิบายหรือเขาจะแก้ตัวอย่างไรบ้าง อย่าฟังความข้างเดียวปุ๊บ เราก็รีบพูดต่อ หรือว่ารีบวิจารณ์ต่อ หรือว่ารีบตัดสินใจ เพราะหลายครั้งนะ นี่คือภาพใหญ่ แต่หลายคนตัดตอนครับมาพูดเพียงตอนๆเท่านั้น ไม่ได้พูดจบครบถ้วนกระบวนความทำให้เวลาเราสื่อสารไปนั้นเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดครับ เพราะฉะนั้นอย่าฟังความข้างเดียวครับ ถามว่าวันนี้เราได้ข้อคิดอะไร อาจารย์เห็นว่าอย่างน้อยวันนี้เราได้มีสองบทเรียนที่เราได้จากเนื้อหาเรื่องนี้ ประการแรกก็คือว่าเราอย่าคบหานะกับคนที่เป็นลักษณะสามประเภทดังกล่าว ก็คือเป็นคนที่ขี้เกียจหรือเกียจค้าน หรือประเภทที่สองคือคนที่ชอบไปยุ่งเรื่องของคนอื่นที่ไม่เป็นเรื่อง และประเภทที่สามก็คือคนที่ชอบซุบซิบนินทา เก็บเรื่องนี้ไปบอกคนโน้น เก็บเรื่องคนโน้นไปบอกคนนั้น เราอย่าเข้าคบหากับคนเหล่านี้เพราะอะไรครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคบหากับคนเหล่านี้มากๆ อย่าลืมนะครับ ทั้งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นโรคระบาดชิ้นหนึ่ง ในที่สุดเราก็จะติดโรคแบบนี้โดยไม่รู้ตัวด้วยนะ แล้วในที่สุดเราก็จะกลายเป็นคนเหมือนกัน เขาบอกว่าเมื่อเราเข้าไปอยู่สังคมใดนะครับ หลายครั้งหลายคราว สิ่งรอบข้าง สิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็จะออสโมซิส ก็คือก็จะซึมเข้ามาในตัวเรา และทำให้เรากลายเป็นคนแบบนั้นไปโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นข้อคิดประการแรกก็คือว่าถ้าเรารู้ว่าเรากำลังอยู่ในแวดวงของคนทั้งสามประเภทนี้ อย่าเข้าใกล้ บทเรียนที่สองที่เราจะที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือว่า นอกจากที่เราจะไม่เข้าใกล้แล้ว เราอย่าทำตัวให้เหมือนกับคนสามประเภทนี้ด้วยนะประการแรกคือเราอย่าไปเข้าใกล้เขา แต่ประการที่สองคือตัวเราเองแหละ อย่าทำตัวเป็นเหมือนกับคนสามประเภทนี้ แต่เราควรจะทำตัวอย่างไรครับนะประการแรก เราแทนที่เราจะขี้เกียจเรากลับจะต้องขยันและทำตัวเป็นแบบอย่างให้คนอื่นนะเมื่อเราอยู่ในกลุ่มคนที่ขี้เกียจแทนที่เราจะเป็นคนขี้เกียจแต่เรากลับจะต้องขยันมากขึ้นกว่าเดิม และทำตัวเป็นแบบอย่างให้คนอื่นเห็นว่า เออ ลูกของพระเจ้านะ ต้องขยันแบบนี้ อย่างที่สองครับนะเราอย่าเข้าไปยุ่งเรื่องที่เรื่องของคนอื่นที่ไม่เป็นเรื่อง แต่เราต้องทำอะไรครับ อย่างที่บอก เราต้องทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กทำจากเรื่องเล็กให้กลายเป็นไม่มีเรื่องนะนี่คือสิ่งที่เราควรทำครับ อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นที่ไม่เป็นเรื่อง แต่จงทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก เรื่องเล็กจนเป็นไม่มีเรื่อง และก็ประการที่สามครับนะเราอย่าเป็นคนสุมไฟนะแต่เราต้องเป็นคนที่ตัดไฟ เมื่อเราได้ยินเรื่องใดมา ถ้าเราไม่มั่นใจ ถ้าเราไม่มีความรู้ในเรื่องนั้น สิ่งที่ควรจะทำอาจารย์แนะนำครับ ไม่ควรแชร์ ไม่ควรส่งต่อ เพราะอะไรครับ เพราะเราเองก็ไม่มั่นใจนะเราควรจะตัดไฟแต่ต้นลม ลองคิดดูสิ ถ้าเราเอาเรื่องของคนนี้ไปบอกคนโน้น ทั้งทั้งที่เรื่องมันไม่เป็นความจริง ในที่สุดอาจจะเกิดความเสียหายมากกว่าที่เราคาดคิดก็เป็นได้ ดังนั้นเราอย่าเป็นคนสุมไฟครับ แต่เราต้องเป็นคนไรเป็นคนตัดไฟ นี่คือข้อคิดที่เราได้จากพระธรรมในวันนี้ครับ เราจะมาร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์ที่สอนว่ามีคนสามประเภทที่เราไม่ควรจะเข้าใกล้ แต่เราควรจะทำตัวให้เป็นคนที่น่ารักของคนในที่ทำงานของเรา คนเพื่อนบ้านที่อยู่รอบข้างและในครอบครัวของเรา เราควรจะทำตัวเป็นแบบอย่างความขยันแทนที่เราจะขี้เกียจ ขณะเดียวกันเราจะต้องทำตัวให้เป็นคนที่ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก และในที่สุดเราจะต้องเป็นคนที่ตัดไฟแทนที่จะสุมไฟ ขอพระองค์ประทานสติปัญญาให้กับเราเมื่อเราอยู่ท่ามกลางสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เราจะมีสติปัญญาจากพระเจ้าว่าเราควรจะทำอะไร ให้ลูกพระเจ้านั้นถวายพระเกียรติแด่พระองค์ผ่านการกระทำต่างๆเหล่านี้ด้วยเถิด จึงอธิษฐานทูลขอสติปัญญาและพละกำลังจากพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ